ครับสวัสดีครับก็มาพบกับรายการรู้ทันหุ้นภาคบ่ายกับผมธนัฐธรเกิดเนตรนักวิเคราะห์เทคนิคบล. KGI นะครับสำหรับภาพรวมตัว SET Index ในรอบเช้านะก็ถือว่ามีการปรับลดลงมาค่อนข้างแรงนะครับหลังที่ มีการปรับลงมาตามตลาดหุ้นเอเชียในช่วงเช้านะครับก็เป็นภาพของการเปิด gap down ลงมาเดี๋ยวเรามา recap สั้นๆนะครับเช้านี้ก็ติดลบไปราวๆสัก7จุดนะครับปิดไปที่บริเวณ 1,284 มูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ 1.85 หมื่นล้านนะครับโดยภาพรวมแล้วนะครับสัญญาณเชิงลบก็เกิดขึ้นนะจากที่ตัวดัชนีเนี่ยหลุดค่าเฉลี่ยระยะสั้นลงมานะครับโดยมีแรงขายหลักๆเนี่ยมาจากกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลุ่มพลังงานแล้วก็กลุ่มขนส่งระหว่างวันก็มีลงไปทำ low บริเวณ 1281 นะครับแล้วก็ขึ้นไปทำ high บริเวณ 1289 นะครับหากเราพิจารณาจากในภาพราย 60 นาทีนะถึงแม้ว่าจะมีการปรับลงมาในช่วง เปิดตลาดนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตลาดก็มีการ rebound ขึ้นมาบ้างนะครับหลังที่ลงไป test แนวรับสำคัญนะครับเรามองว่าในช่วงบ่ายนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะของการประคองออกข้างไปแต่เราจะเห็นได้ว่าในรอบของตัวดัชนีเนี่ยมีการฟอร์มตัวระยะสั้นเป็นรูปแบบของ inverse head and shoulder นั่นหมายความว่าในรอบระยะสั้นเนี่ยอาจจะจำกัด downside ไปแล้วที่บริเวณ 1266 ที่เคยทำไว้ในวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ บ่ายนี้นะครับต้องรีบเร่งนะครับให้มีการข้ามบริเวณ 1288 บวกลบเป็นอย่างน้อยนะครับเพื่อที่จะ ทำภาพการปิดในระยะสัปดาห์ให้ยืนเหนือบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 75 สัปดาห์ให้ได้นะครับที่จะเร่งการกลับขึ้นมาสำหรับตัว SET Index นะครับมองแนวรับในช่วงบ่ายนะครับที่บริเวณ 1280 1283 เป็นจุดสำคัญตรงนี้ไม่ควรหลุดไม่งั้นเนี่ยจะเห็นภาพของการเปิด downside ลงมาทดสอบ low ที่ 1266 อีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนแนวต้านนะครับมองไว้ที่ 1295 ถึง1300 หรือว่า 1,300 จุดนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว Most Active Value นะครับก็จะมีตัวปตท.นะครับ BDMS นะครับ KBank AOT แล้วก็ตัวปตท.สผ.นะครับตัวปตท.นะครับก็ยังเป็นภาวะของการแกว่งลงมาต่อนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ลงมาเข้าใกล้แนวรับสำคัญแถวๆสัก 30 บาทแล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะคาดหวังการกลับตัวขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นได้ว่า RSI เนี่ย เราเริ่มเข้าสู่เขต oversold เรียบร้อยแล้วนะครับก็อาจจะเห็นภาพของการกลับตัวขึ้นไปนะครับแนวรับนะครับ30 บาทแนวต้าน32ถึง 33.25 นะครับแล้วก็เราให้จุด cut loss ไว้ที่ 29.25 สำหรับตัวถัดมานะครับเป็นตัว BDMS นะครับภาพราคา BDMS ยังเป็นภาวะการแกว่งในแนวโน้มขาลงอยู่นะครับแล้วก็รอบราคาปัจจุบันเมื่อเช้านี้เลยนะครับก็หลุด low มาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่19.8 บวกลบตรงนั้นนะครับคิดว่า downside เริ่มจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นถ้าวันนี้เนี่ยไม่สามารถตีกลับไปโซนสักบริเวณ 20 บาทเนี่ยผมว่า BDMS ยังคงหาฐานอยู่นะครับก็จะมีแนวรับนะครับอยู่ที่บริเวณ 19.3 นะครับส่วนแนวต้านเนี่ยมองไว้ที่ 20.5 สำหรับตัวถัดมานะครับตัว KBank ในภาพราคา KBank เนี่ยยังเป็นภาวะการแกว่งในแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับคือสัญญาณเชิงบวกคือ ตัวราคาเนี่ยยังยืนเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นระยะกลางยาวได้หมดเลยนะครับแล้วราคาปัจจุบันนะครับพยายาม test บริเวณ 1.73 เรามองว่าตรงนี้เนี่ยจุดเป็น key point สำคัญเหมือนกันถ้ามีการข้ามไปได้อีกเนี่ยผมว่าโมเมนตัมแรงซื้อจะเร่งตัวนะครับมี upside เปิดไปที่176 ถึงบริเวณ 180 นะครับส่วนจุด cut loss นะครับเราให้ไว้ที่167 นะครับสำหรับตัว KBank นะครับ เราทอนมานะครับ AOT นะครับ AOT ก็เริ่มเห็นฐานเช่นกันนะครับหลังที่มีการแกว่งซึมมาสักราวๆสัก2สัปดาห์แล้วนะครับราคามีการทำฐานบริเวณ39 บาทบวกลบแล้วก็มีการตีกลับมาเมื่อเช้านี้นะครับ มองว่า AOT ยังเป็นลักษณะการแกว่งใน uptrend อยู่นะครับตราบใดที่ไม่หลุดกรอบล่างที่39 บาทลงมาเนี่ยผมว่าเล่นทางขึ้นได้นะครับ ตัว AOT นะครับแนวรับ40แนวต้าน44แล้วก็จุด cut 38นะครับ สำหรับตัวท้ายนะครับปตท.สผ.นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างกดตัวดัชนีเช้านี้ต่อนะครับกลุ่มพลังงานเริ่มมีการหลุดลงมาแนวรับลงมาแล้วนะครับ สำหรับสผ.เนี่ยผมว่าตอนนี้คง wait and see ไปก่อนนะครับรอดูฐานสำคัญแถวๆสัก101บวกลบตรงนั้นที่เคยเปิด gap up ขึ้นไปในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับอาจจะเห็นแรงตีกลับเข้ามานะครับถ้าย่อลงมา102เนี่ยอาจจะเป็นรอบของการซื้อกลับได้นะครับแนวต้านก็มองไว้ที่109แล้วก็จุด cut loss เราให้ไว้ที่100 บาทนะครับ สำหรับหุ้นเทคนิคในช่วงบ่ายนี้นะครับก็เลือกเป็นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับอย่างตัว BA นะครับในรอบราคาถึงแม้ว่าจะเป็นรอบของการพักตัวในกรอบ sideway down ลงมานะครับแต่ว่าหากเราดูในการฟอร์มตัวแล้วนะครับมีการทำฐานเริ่มมีการยกขึ้นแล้วนะครับปัจจุบันก็มีการขึ้นมา test นะครับค่าเฉลี่ย10 วันขึ้นมานะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยถ้ามีการปิดอย่างน้อยสัก14 บาทเนี่ยกำลังสวยเลยนะครับน่าจะเป็นการกลับขึ้นไปการตีกลับขึ้นไปทดสอบตัว high เดิมนะครับที่บริเวณ 14.7 ถึงประมาณสัก 15.2 ได้เลยนะครับส่วนแนวรับเนี่ยก็ 13.4 13.7 นะครับ เราให้จุด cut loss ไว้ที่ 13.1 นะครับก็สำหรับภาพรวมนะครับรู้ทันหุ้นภาคบ่ายมีเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ